สวัสดีครับเช้าวันที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารเช้ากันดีกว่านะครับที่โรงแรม ทาวเวอร์ลอร์ดนะฮะเราไปดูกันหน้าตาอาหารเช้าเป็นยังไง อันนี้กำลังลงลิฟต์นะฮะอาหารเช้าอยู่ อยู่ชั้นล่างนี่อยู่
อ้าวอาหารเช้าชั้นไหน
ชั้นบี หนึ่ง อาหารเช้าอยู่ชั้น บี หนึ่ง นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าเข้ามาชั้นล่างจะเป็นชั้นแรกจะเป็นชั้นหนึ่ง นะฮะอาหารล่างอาหารเช้าอยู่ชั้นใต้ดิน ที่นี่ใช้ลิฟต์ฮุนไดนะ คนเพียบอาหารเช้า อาหารเช้าเป็นอย่างนี้ กินเลยครับ ไม่ไม่ไม่ นี่ครับอาหารเช้านะครับก็จะประมาณนี้
ซุปอร่อย
ซุปอะไรใช่ซุปอะไรไม่รู้นะ
หมดยัง ซุปเห็ด
ยังไม่หมดเลยซุปเห็ดนะขนมปัง ซุปมิโซะแล้วก็น้ำส้มน้ำทับทิม นะครับเฟรนช์ฟรายเกี๊ยวซ่านะ
แต่ไม่ชอบกินซุป
แจ้ อ่ะรับประทานไปก่อนครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป เมียงดงนะครับเดี๋ยวเราเรียกแท็กซี่ไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่โรงแรมนะทราเวลลอร์ดนะครับดูสภาพการจราจรครับ นี่วันนี้เช้าวันจันทร์นะก็จะ
เออ
รถเยอะอยู่พอสมควรนะครับ
แก้วละร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบห้า
เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเรียกแท็กซี่ไปด้านนู้น อ่าคุณพี่มาจอดขวางซะงั้น <laughs> นี่ ดูสภาพการจราจรครับ อากาศอากาศอุณหภูมิวันนี้นะประมาณสักตอนนี้นะประมาณสักยี่สิบกว่า ไม่ร้อนไม่หนาวกำลังพอดีนะฮะใส่เสื้อหนาวได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ
วันจันทร์
รถเยอะเหมือนกันนะ
เช้าอ่ะ
ข้ามไปข้ามมานะครับ จำผิดด้านครับไม่ใช่ประเทศไทย ต้องไปฝั่งนู้น <laughs> กลับที่เดิม ตลกจริงๆ
อืม ทับเส้นไปเลย
เราก็กลับมาหน้าคอนโดไม่ไม่หน้าหน้าโรงแรมเหมือนเดิมนะ โอ้ผลไม้น่ากิน
ต้องโดนแน่
โดนแน่ๆ
องุ่นทำไมมันมีแต่หลัง
ขายขายยังไงก็ไม่รู้นะ ไปเรียกแท็กซี่กันใหม่ ฝั่งนี้ โรงแรมที่คุ้นเคย เห็นเขาบอกแท็กซี่สตาร์ทที่เท่าไหร่นะ สี่พันแปดร้อยวอนนะ เดี๋ยวมาดูได้มาถึงเมียงดงแล้วใช้เงินเท่าไหร่ อ๋อ นี่ร้านอะไรเอ่ย อะไรวะ โดนัทเหรอ ไม่ใช่ คืออะไรวะเนี่ย ซ่อมอะไร
ซื้ออะไรคะ
ซ่อมรองเท้า ไม่
นะคะที่นี่
ได้แท็กซี่แล้ว
ดูแล้ว
เป็นเกียร์นะฮะ
ใหญ่ด้วย
เกียร์คาร์นิวัลป่ะเนี่ย
ถามเขาสิ
น่าจะใช่แล้ว
ติดนี่ไงพี่ป้อมได้เจอแล้วเนี่ย ติดตั้งแต่แยกน่าจะสตาร์ทเป็นจุด
ติด
ที่นี้ปะ เหมือน
อ่า นี่คือแท็กซี่เราเพิ่งนั่งมานะครับ เกียร์คาร์นิวัลแต่น่าจะเป็นตัวเก่า โดนไป แปดพันสี่ร้อย วอนนะ จากโรงแรม ระยะทางประมาณไม่ถึงสองโล คราวนี้มันสตาร์ทที่ ห้าพันห้าร้อยวอนนะครับ อ่า นี่แหละตรงเนี้ย ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ย่านเราจะมา เมียงดงนะครับ อ่า เรามาถึงนี่เลย ร้านอะไร อ่านว่าอะไรเนี่ย ไฮ ไฮบัฟเหรอ <laughs> อ่านไม่ถูก นี่มีกระเป๋าด้วยนะครับ เหมือนกับขายกระเป๋านะ อันนี้สวยมากเลย ขอเดินทาง สี่พันเก้า มาดูเดี๋ยวว่าที่นี่เขาขายราคาเท่าไหร่นะ แอลมอนด์ถุงหนึ่งในประเทศไทยนี่ สองร้อยกว่าบาท นี่ถั่วเหรอ โอ้ ถั่วแอลมอนด์ สามพันแปด นี่เป็นอะไร โอ้ มัทฉะ เจจูมัทฉะ เจ็ดพันเก้า อืม น่ากินนั่นเลย เจ็ดพันเก้า ถุง เจ็ดพันเก้า หมดเลย อ๋อ นี่ถุงใหญ่ อันนี้เป็น เหมือนกับ นะ มันฝรั่งอะไรพวกนี้นะ หัวหอม อืม เจ็ดพันเก้า ล้วนๆ อืม อันนี้เหมือนสาหร่ายทอด สามพันแปด อ่า มาเดินกันต่อดีกว่า หลังจากที่ซื้อถั่วแล้วพลาดโปรโมชั่นพิเศษไปนะครับ <laughs>
รถเมียตก รถเมียตก
วันนี้ดูโล่งๆนะคนนะ อ่า
วันทำงานไง
ไอ้ จีจูดี้ยังมีอยู่อ่ะเนี่ย Bring Box Foot Locker อ๋อ นี่ในไทยก็มีครับยี่ห้อนี้ อันนี้ก็ร้านรองเท้า คิมคังอ่ะ ครับวันนี้ต้องการจะค้นหาสินค้าอะไรครับวันนี้ <laughs> มีจดหมายครับ อ๋อ จะเข้าไปดูไหมรองเท้าเล่นๆอ่า เข้ามามีแต่เพลงนะจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า เดินก็เดินอย่างเดียวเลยครับ <laughs> นี่สภาคนอ้วนนะ มีสองชั้น อ๋อ นี่อาจารย์ล้วนๆ ข้างบนนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นอีกแผนกหนึ่ง นะ โอเคสำหรับร้านรองเท้าเราแค่นี้ เดิน <laughs> เดินมาสนุกสนุก แมคโดนัลด์เจอทุกที่นะครับ คนเพียบเลยอะ แถวเยอะนะ ราคาเนี่ย สามพันสี่ร้อย เบอร์เกอร์สามพันสี่ วันนี้วุ่นวายสุดๆนะครับ ดูเหมือนคนจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ร้านเนื้อย่างนะครับ
พรีเมียมบาร์บีคิวรีสอร์ท
อ๋อ
ร้านสวยด้วยนะ
ร้านสวย ดูทะมึนทะมึนโหกลิ่นนี่ออกมาเลยอะ เอ บี ซี Mart Mega State เอ บี ซี Mart อีกแล้วร้านนี้ โอ้ยนี่หอยอ้าปากครับหอยอ้าปาก นี่ร้านอะไรร้านหอยอะ หอยเนี่ยมันสะกดมนต์ที่เราต้องเข้า <laughs> แต่เสียใจเราไม่กินอาหารทะเลที่เกียจกินนะ โอ้ที่นี่เหมือนฮิตพวก โอ้อาหารทะเลเยอะเหมือนกันเนาะ พวกปูปลาเต็มไปหมดเลย โอ้ยอาหารเพียบ บาร์บีคิว ต๊อกเต๊กเต็มไปหมด คล้ายๆกันหมดเลย ของทอดของอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมกินร้านไหนดีนะ ท่านผู้ชมคิดว่ากินร้านไหนดีครับ โอ้เลือกเต็มไปหมดเลย ลองหาก่อนดีกว่า มากินชานมดีกว่านะร้านนี้ เดี๋ยวจะมากิน Black Sugar Milk Tea กัน ถ้าจะมันมีห้าพันหนึ่งด้วยอยู่ Black Sugar Milk Tea Caramel เอ่อ Black Sugar Milk Tea Ice One ชื่อร้านว่าอะไรครับเนี่ย อ๋อ Sunday Coffee เหรอ
ซันเดย์นี่เหมือนไอศครีมซันเดย์
ฮะ แต่น่าจะไม่มีไอศครีม เดี๋ยวรอขนมไข่มุกมาก่อนนะ เดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า โอเค นะ มาแล้วครับขนมไข่มุกครับ จัดไป จุกรู โอเคเรามาหม่ำกันนะครับหนึ่งแก้วสองคนนะครับ
กินแบบประหยัด
อ่านมเหรอหันไปดิ โอ้สวยงามลองกินดูครับ อ้วนครับ กินแก้วเดียวพอ อืมเป็นไงครับ เหมือนเสือพ่นไฟดีนี่เอง
หวาน อาจจะหวาน
กินข้างบนดูก่อน
น้ำตาลเยอะ
ข้างบนจะจืดหน่อย รสชาติก็ เหมือนร้านทั่วไป อร่อยดี ไทเกอร์ ไว้มาชิมกันดูนะครับ เรากำลังข้ามไปห้างลอตเต้กันนะฮะอันนี้เราจะใช้ เส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดิน หรือว่าอุโมงค์ใต้ดินเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย เราจะข้ามไปนะครับ ก็เหมือนที่ไทยอะเนาะลงมาอุโมงค์ด้านล่าง อ่าเสร็จแล้วก็ ข้ามไปใช่ สงสัยจะมีแต่อุโมงค์อย่างเดียวนะไม่มีรถไฟฟ้าในตรงนี้นะ จะมีพลาซ่าเฮ้ยนี่ห้องน้ำอยู่นี่ <laughs> มีห้องน้ำด้วย เข้าเลยไหมครับเข้าไป โชว์ นี่ครับทะลุห้างได้เลยนะฮะ ห้างลอตเต้ อ๋อตัวหมุนหมุนโอ้ย อีกล็อกนึงก็ได้ อายุแล้วไปเออ แล้วป๊อปมาร์ทมันอยู่ตรงไหนอยากจะเดินเข้าไปชม อยู่ในนี้ปะ อ๋อนี่ก็ใช่เหรอ อ๋อเดี๋ยวชมหน่อย ป๊อปมาร์ท อ๋อไม่มีใครเข้าเลย ดูราคากันหน่อย เหรอ มาดูโซนนี้นิดนึงโซนนี้ อ่าดูเล่นๆนะตัวนี้ หมื่นห้าพันวอน หมื่นเก้า โอเค เราดูแค่นี้ เราจะมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะตอนนี้หิวข้าว โอ้โหหนึ่งล้าน สองแสน หนึ่งหมื่น ห้าพัน โอ้โห Don't touch นะครับตัวเล็กๆเท่าไหร่สองหมื่น สี่ห้าพันหกพันนะตัวนี้ อืม โอ้ตัวนี้โอเคหน่อย สวยงาม อ่ะดูเป็นน้ำจิ้มดีกว่าเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นนะครับ ดูกล่องกล่องพวกนี้ก่อนเท่าไหร่ กล่องสุ่มปะ เออเราก็ไม่มีความรู้ด้วยนะตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อ่ะ ไปดีฝ่า นะอันนี้เราเดินขึ้นมาถึงชั้นเจ็ดของห้างลอตเต้ นะเหมือนเป็นสวนข้างบนเนาะ ก็จะมีคนนั่งด้านนอก ดอกกุหลาบเนี่ย อ๋อดอกกุหลาบ ฝั่งนู้นเหมือนกับเป็น co-working space สรุปคือ
แล้วไม่กินบุฟเฟ่ต์แล้วเหรอ
อ๋อ ไงก็ได้
เดินกลับไปถูกไหม
สรุปแล้วเดี๋ยวออกไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่าข้างในดูไม่ค่อย work ออกจากห้างลอตเต้กันเดินไปเมียงดงถนนตรงนั้นเหมือนเดิม แบรนด์เนมเพียบนะครับที่นี่ ออกดีกว่า ข้ามถนนไปฝั่งเดิม ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง
ต้องข้ามไปฝั่งนู้น
อ่าฮะ โอ้ไอติมไอติม
Very good, very good. Very crispy.
เท่าไหร่อ่ะ ห้าพันอ่ะ
아이스크림? 아, my shop milk 아이스크림.
หกพัน
Milk vanilla.
หกหกห้าพัน
Very delicious.
ตรงเท่าไหร่กันแน่
Very good.
Golden
Very, very
Soft
Five thousand. Five six.
Five thousand
อ๋อ นี่ five นี่ six
อืม
Soft ice cream one.
ยังไม่อยาก กิน เสร็จก่อน
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ขนมปังอ่ะ
This waffle.
Very crispy. Waffle cone. 어. Thank you. 막 명동 inside water vanilla mix. My shop milk랑 바닐라 mix. Very delicious. High quality.
โอ้ว้าว
ถามว่ามีแฟรนไช
이렇게 미 이렇게 해서 이렇게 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 이렇
นิ้วทำเป็นห่วง เออ
게 하면은 아이스크림.
อ๋อไอติมโอ้โห
Try, try. Now.
จับดิจับดีๆนะ
Yummy.
อร่อยไหม
Delicious.
Yummy.
Thank you.
My shop high quality.
อ่า
Thank you very much.
Thank you.
Where are you from?
Thailand.
Thailand.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอร่อยมาก
อร่อยมาก
Very very
Import to Thailand.
어.
아.
이건 my style이야, my.
Thank you.
Thank you.
ครับ น้ำตาลล้วนๆอันนี้ อันนี้ของฝากนะครับ อร่อยไหมครับอืมอร่อยทุกอย่างเลย
High quality ใช้เนยร้อยเปอร์เซ็นต์
เหรอ เออ
Healthy.
ยอดครับ ไปเดินต่อหาร้านบุฟเฟ่ต์กินดีกว่า อ่าวันนี้เรา สำหรับมื้อกลางวันนี้ครับ เราจะมาจัดบุฟเฟ่ต์ นะครับ เนื้อย่างอะไรพวกนี้นะ อันนี้มีเครื่องเคียง อ่าอันนี้ก็หมูเนื้อ ปึ๊บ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  ราคาที่เราจัดคือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยวอนนะครับ อืม จริงๆเนื้อเยอะแยะเลย ไม่รู้จะเอาเนื้อไหน ลองไปปิ้งดูนะครับ นี่คือโต๊ะของเรา
กระดูกหมูก็มี
ไม่รู้จะกินอะไร เห็นแล้ว กินไม่ลง
น่าอยู่ในหม้อ
อุ้ย ปิ้งย่าง ปิ้งย่าง
มี ย่างค่ะ
จัดเต็มกับมื้อนี้ คนละเท่าไหร่นะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหรือไงเนี่ย
ประมาณ หกร้อยมั้ย
อืม ประมาณนั้นคูณเองแล้วกันนะครับ หมื่นหนึ่งก็สองร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้น
ก็ ราคาไม่ได้แพงกว่าบุฟเฟ่ที่ไทยเลย
มัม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  มัมกันดีกว่า อ๋อลูกการ์ตูนเหรอ
มันราคาเท่าไหร่ตกไปเลยโบอยากว่า ฮะ
เอ้ยเย็นวน
หนึ่งนาที complete นะ
เก้าพันบ่
หนึ่ง
เอาเหอะเลยเหรอ
เอาไปทำอะไร เต็ม
เรามาดูครับว่า น้องคนนี้เขาจะได้ภาพออกมาเป็นยังไงนะ หนึ่งนาทีนะกับการวาด เก้าพัน วอน
กี่นาที
ไปถ่ายตรงไหนกัน
หนึ่งนาที อันนี้ก็หนึ่งนาทีกว่าแล้วแหละ
เห็นเต็ม
นะเขาก็ลงสีผ้าขาวดำนะ ลงหมึก
ถือยืนโอเคไหมถือถ่ายรูปให้ ถือถือเทียบถือยืนไว้จะถ่ายรูปให้
โอ้ สวยงาม
คนถ่าย
นี่นกที่นี่จะมากินรองเท้าเลยครับเนี่ย จิกไม่เลิกเลย มีขายอะไรไม่รู้ ตุ๊กตาอะไรพวกนี้ปะ น่าจะเป็นพวก ของเล่นเลยพวกนี้ อันนี้ก็ดูแล้วก็เหมือนเหมือนเดิมนะ เรากำลังจะเดินกลับเดินทางนี้ไปเรื่อยๆ แล้วทางจากคอนโดมานี่ ก็ราว หนึ่งจุดเจ็ด นะขากลับก็คงพอๆเดิม เดี๋ยวดูว่านั่งแท็กซี่หรือว่าจะ ไอ้นี่ดีเดินดีนะครับ ของเต็มมือมาอยู่เหมือนกัน ถึงแล้วโรงแรม เดี๋ยวจะไปดูผลไม้กัน มันมีสองร้านนี่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
อืม แต่มันมีองุ่น
โอ้
มีแต่กล่องแต่ว่า
ลูกโคตรใหญ่ มะเขือเทศส้ม
องุ่น
อืมก็จะถามเขาอีกว่ามีองุ่นไหม
โอเคจบไม่มีองุ่นนะครับทริปนี้ได้แต่ขนม cosmetic เล็กน้อย ได้ข่าวว่าผลไม้หิ้วขึ้นเครื่องไม่ได้นะครับเราก็ซื้อปุ๊บเราก็ต้องกินให้หมดนะครับ ขายคล้ายๆกันเลย ร้านเดียวกันเปล่าไม่รู้ ห้าพันวอนนะ
อันนี้ห้าพันอันนี้เจ็ดพัน
มีเจ็ดพันนะครับ อ่ะจัดไปจ้ะ ตอนนี้เรามาชั้นยี่สิบนะฮะเราจะ ขึ้นไป rooftop ด้านบน
เดินฝั่ง
เขาบอกว่าขึ้นบันได นี่หรือเปล่าบันได นี่ไง The left to left rooftop garden มืดๆ อ๋อไฟเปิด โอ้ โอ้ เปิดทำไมมีลิฟต์ตรงนี้วะเนี่ย อ้าวมีแค่นี้ ทั้งหนาวทั้งสูง ดูสิครับ อืม วิ่งขึ้นมาแบบนั่งรับประทานอาหาร สวยดีนะ โอ้ หนาว ช่วงเย็นนะฮะมาเดินเล่นแถวย่านโรงแรม ทงเดมุ เขียวอยู่ข้ามไหม
หรือจะข้ามไหม
ข้ามอันนี้ก่อนก็ได้สิบหกแล้วเพราะยังไงเราก็ เราต้องข้ามอีกอันหนึ่งอยู่ดี ฝั่งโน้นนี่จะมี ร้านบาร์บีคิว chicken
ร้านกาแฟเกาหลีก็ แต่ว่าสั่งสองบ้านแล้วอ่ะ รู้แล้วต้องออกมาแล้วยืนในร้าน
บาร์บีคิว
ร้านกาแฟ
อันนี้มีร้านนั่งกินหลายร้าน มีราเมงมี นู่นนี่นั่นมีสตาร์บัคด้วย ใครมากินก็เดินมาได้ คาดว่าห่างจากโรงแรมสักประมาณหนึ่งกิโลนะครับเนี่ย
อันนู้นโซลทาวเวอร์ เคยไปขึ้นใช่ไหม ใช่ไหม
จะเป็นทางลาดขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีทางลงอย่างงี้ ก็เป็นย่านคนที่แบบมาเดินเที่ยวอะไรอย่างงี้อาหารอินเดียด้วย โอ้แถวนี้ก็เหมาะการเดินพอสมควร ร้านอะไรร้านกาแฟ โอ้โห พันแปดร้อยวอนเองนะครับอันนี้ มาเข้าร้านนี้เนี่ยนะฮะ แฟรงค์เบอร์เกอร์ตรงนี้เลย นี่ ราคาครับ สตาร์ทที่ สี่พันหกร้อย วอนนะไปถึง แปดพันเก้าร้อย วอน
ชา จะดูเครื่องเคียง
ทำไมอ่ะ
จะดูเครื่องเคียงไหมอยากกินอะไร
อ่าบรรยากาศร้านบรรยากาศร้านเรียบง่ายครับดูแล้วก็ สบายตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงครับ อ่าสองทุ่มแล้ว เออ คนก็ยังเยอะนะที่นี่ อ่านี่เดินมาตรงนี้ก็เจอร้านมอไซค์เต็มไปหมดเลยนะ มอไซค์ไฟฟ้า เวสป้าอะไร ก็เหมือนที่ไทยนะ เวสป้านะครับแล้วก็ อ่า บี เอ็ม อะไรเยอะแยะเลย เค ที เอ็ม มอไซค์เต็มไปหมด ต้องหาทางม้าลายก่อน
มีสับเวย์ไหม
อ่ะ กินทำไมจ๊ะขับเว
ฮะ
ขับเวกินอ๋อหมายถึงว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องมีการจัดการ นางเฉาคนหนึ่งก่อนนะครับ <laughs> มาสวมเขาให้เราในในคลิปได้ไงครับ อ๋อโทษทีครับแถวบ้านเรียก underground อ๋อไม่ใช่ <laughs> ข้ามตรงนี้แล้วไปข้ามตรงนู้น โอเค ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวจะเดินกลับโรงแรมแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินดีกว่า
เซเว่นนี้ใหญ่เซเว่นนี้ใหญ่
ที่นี่ขับมอเตอร์ไซค์มากกว่าญี่ปุ่นเยอะเลยนะ โอ้โห นี่ฮาร์เลย์ปะครับ ว้าว คลาสสิกมาก แล้วก็จอดบนฟุตบาทกันเลยนะ ตำรวจเขาไม่มาจับเลย <laughs> ที่นี่ยังใส่จอดฟุตบาทได้ ดูยามค่ำคืนนะครับ เงียบเหงาคล้ายๆญี่ปุ่นเลย พอตอนนี้ก็จะเงียบๆแล้ว อากาศเย็นๆ เดินแล้วก็ดู เปลี่ยวๆนิดนึงนะ ก็เขาบอกว่าปลอดภัยสำหรับที่นี่ เดินแก้ผ้ายังไม่มีใครทำอะไรเลยถึงโป๊ะ <laughs> นี่คงไม่ใช่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคงจะพอแค่นี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ ทริปนี้ก็มาสั้นๆนะ แค่สามวันสองคืนนะครับ ในงานทัวร์ไฟไหม้ประมาณนี้แหละ แล้วก็มาเที่ยวเต็มวันนะหนึ่งวัน แล้วก็เที่ยวอีกครึ่งวันนะสำหรับการเที่ยวของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ปิดคลิป อี พี ที่สองแล้วเพียงเท่านี้ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk.